กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับพบเจอกันตอนนี้กับเวลานะครับ เที่ยง สี่สิบเก้า นาทีนะครับของวัน พฤหัสบดีที่ สิบสาม นะครับ อามือนี้เป็นวันเกิดของน้องผู้ผานะครับ Happy Birthday ให้น้องผู้ผานะครับมือนี้ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ครับอ่ะช่วงเที่ยงเที่ยงจะไปหาบายนะครับ อ่าช่วงเช้าแอดวิไลกะได้ปล่อยไปนะครับมือนี้ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ สายงานของสบาส่งมาให้คือเก่านะครับคลิปนี้ ยังเป็นตัวเลขสายงานของฉบาอยู่นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางครับของปูดำนะครับคลิปนี้ของปูดำ บนอย่างเดียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับใส่เวลาบดนนะครับตอนนี้เที่ยงกว่าๆไก่จะบ่ายโมงแล้วนะครับบรรยากาศข้างนอกนะครับอึมครึม เหมือนฝนจะตกนะครับบ่มีแดดเลยนะครับ อ่าแอดวิไลก็ตากเข่าสองแดดแล้วนะครับอ่าบ่เป็นสองแดดสองครึมนะครับบ่มีแดดเลย แดดแป๊บเดียวก็หายแดดแป๊บเดียวก็หายนะครับ ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับปีนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะว่าเป็นช่วงนาเก็บเกี่ยวพอดีนะครับ พายุกับมาป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนอยู่นะครับ แนวทางของปู่ดำนะครับเป็นตัวเลขแนวทางจาก ทางฉบาพารวยเพิ่นส่งมาให้นะครับ แนวทางปู่ดำ แนวทางของปู่ดำนะครับสิบหก พฤศจิกายนนะครับแป๊บเดียวมื้อนี้วันที่สิบสามแล้ว ถือว่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วเรื่องของตัวเลขแนวทาง งวดนี้นะครับถือว่าได้ติดตามกันหลายสำนักบ่ว่าจะเป็นทางฉบาพารวยส่งมาให้แน่ และก็นักคำนวณนะครับที่ทางช่องวิไลเฮาอันได้ติดตามกันนะครับทางช่องวิไลให้โชคก็ ถือว่าส่งมาหลายนะครับ อาร์ เอฟ ซี ที่ติดตาม อาเซียนไส้นะครับอ่า อ่า ก็แอดวิไลติดต่อไปแล้วนะครับเส้นไส้นะครับติดต่อบ่ได้นะครับ เอฟ ซี อ่าบนอย่างเดียวนะครับเพราะว่า อ่า บ่รู้ว่าเส้นไส้เป็นติดธุระบ่นะครับโทรไป อ่า สองสามวันแล้วนะครับอ่าติดต่อบ่ได้นะครับ อ่ากะ เอฟ ซี ที่รอคอยนะครับตัวเลขแนวทางของเส้นไส้กะเอา อ่าจังใดคงได้ติดตามกันนะครับ แนวทางจะเป็นบนอย่างเดียวนะครับของปูดำนะครับ สบาส่งมาให้ อ่าเดี๋ยวเบิ่ง เอามาเบิ่งกัน ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบ่ เอาอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ FC ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับดูแลสุขภาพให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่า เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวหนาวกันนะครับถือว่าสามฤดูกันเลยมือหนึ่งนะครับ ครับเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับแนวทางของปู่ดำนะครับ เริ่มจากเลขวิ่งกัน ปู่ดำวิ่งมาที่ ลืมเปลี่ยนสีปากกานะครับ วิ่งมาที่ เจ็ดกับสามครับ เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เก็บหน้าจอไม่เป็น เจ็ดกับสาม เลขติดนะครับ เลขติดนะครับจะมี หก ศูนย์สอง นี่คือเลขติดนะครับอาจับคู่ครับ มาเบิ่งจับคู่ก่อนนะครับ จับคู่มีหกคู่นะครับคือ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง สามหก สามศูนย์ สามสองครับ นี่คือแนวทางของปู่ดำครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับ FC แคปหน้าจอกัน อาเลขวิ่งครับเจ็ดกับสาม เลขติดหกศูนย์สองนะครับตัววงกลมของปู่ดำครับก็คือวงกลมไปที่สามเลขวิ่งนะครับ สำหรับเลขติดวงกลมไปที่หก กับศูนย์นะครับ อ่าสุดจับคู่ครับมีเจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม หก สาม ศูนย์ สาม สองนะครับ อาปูดำวงกลมให้สองคู่ครับก็คือ สาม หก สามศูนย์นะครับ วงกลมให้สองคู่ นะครับอาคุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอกัน ครับมื้อนี้สรุปนะครับ ปู่ดำสรุปให้นะครับ อาสรุปวันที่สิบสามนะครับ สรุปวันที่สิบสาม วันเกิดน้องภูผาเด้อ FC มื้อนี้นะครับ Happy Birthday น้องภูผากันนะครับ หกแปดนะครับอาสรุปให้เป็นที่เรียบร้อย นี่คือตัวเลขแนวทางของปู่ดำครับบนอย่างเดียวนะครับแอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัดเจนนะครับวิ่งเจ็ดกับสามเด่นไปที่สามนะครับสำหรับเลขวิ่ง แล้วก็เลขติดนะครับหกศูนย์สอง วงกลมไปที่หก <coughs> ขออภัยนะครับวงกลมไปที่หกกับศูนย์สำหรับเลขติดนะครับจับคู่ครับ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง สามหก สามศูนย์ สามสอง ครับปู่ดำวงกลมให้สองคู่ครับก็คือสามหกกับสามศูนย์ นี่คือ ปู่ดำบนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับอาสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลา FC กันไปอาจารย์ได้กระดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเด้อ FC คุณพ่อคุณแม่ อาแอดวิไลก็มีอาการอ่ามือมือคือกัน นะครับอ่าต้องขออภัยกัน <coughs> มีอาการจามฟิ่งฟิ่งขึ้นมาเลยนะครับ FC อ่ะ และกระจากลากันไปครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ครับตัวเลขแนวทางของปู่ดำ อายุดีไม่แห้ง เจอกันคลิปหน้านะครับเป็นของสำนักใดรอติดตามกันสวัสดีครับ